อันนี้เราไม่น่าจะต้องแบบว่าลุ้นอะไรมากเนาะเดี๋ยวเราไปลุ้นแพ็ค100ทีเดียวเลยเนาะครับป่ะเดี๋ยวเราเปิดอันนี้ไปก่อนเลยครับลอง ดวงกันครับ อ้าว walk เฮ้ย walk ว่ะมันแล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติม point ฟีฟ่าโมบายที่ถูกและคุ้มที่สุดแล้วก็ขอแนะนำบริษัท InBack รับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง 20% ถูกทุกแพ็คเติมเสร็จแอคเพื่อนได้เลยแพ็คใหญ่จาก 1,850 ลดเหลือ 1,450 เท่านั้นปลอดภัยมีใบเสร็จทุกการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะแอดก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวฟีฟ่าโมบายและสายฟรีทุกท่านกันด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมากันแบบรวดเร็วกันเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูกันนะครับว่าไอ้เจ้าแพ็ค step เนี่ยนะครับผมนะก็เป็นกลุ่ม AB นะครับผมนะก็จะมีด้วยกัน4แพ็คด้วยกันนะครับผมก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ500 FIFA Point นะครับแล้วก็50 FIFA Point นะครับแล้วก็500แล้วก็500นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ ในร้านค้านั่นเองนะครับผมก็จะมาสามารถเปิดกันได้นะครับไม่แพงมากนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูผลประกอบการกันนะครับว่าจะดีหรือจะยังไงกันนั่นเองนะครับผมโอเคครับก็ได้ลุ้นๆอยู่นะครับผมนะ ก็น่ารุ้นนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแพ็คกันก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะกันนะโอเคครับ ก็สำหรับข้างในนะครับผมก็จะมีให้เรารุ้นนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ นักเตะนะครับผม70บวกนะครับผมถึง5คนนะครับผมนะถึง5รายชื่อเลยนะครับก็จะได้รุ้นทางด้านของ นักเตะ98บวกนะครับผมนะขึ้นไปนะครับก็จะมีพวกในนี้อยู่ใน part ด้วยนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้สำหรับ เปอร์เซ็นต์ที่จะออกนะครับผมนะก็มีเยอะเลยนะครับถึง 35% เลยนะเพื่อนๆนะเยอะมากเลยนะครับผมเนี่ยไอตัวไอเจ้า98บวกเนี่ยนะครับผมแล้วก็โอ้แต่ว่า70ถึง79บวกนี่นะครับผม 80% เลยนะครับผม 88% เลยนะโอเคครับวันนี้เราจะมาผ่าดวง <laughs> ก็โอเคครับมันก็แบบลุ้นๆนะครับผมไม่ได้แพงอะไรมากนะครับก็ลองมาเปิดกันดูได้นะครับแต่ว่าดูคลิปนี้ก่อนก็ได้กันนะครับก่อนที่ใครจะไปเปิด <laughs> โอเคครับปะเดี๋ยวเราไปทดสอบแพ็คแรกกันเลยนะครับผมนะ นี่ครับสิ่งที่อยากจะได้จากแพ็คนี้นะครับผมนะก็อย่างแรกเลยครับผมก็เป็นแถวบนๆนี่แหละนะครับผมเป็นใครก็ได้ครับคนอื่นเขาได้กันไปหมดแล้วนะฟันไดแฮร์รี่เคนนะครับคูริบารี่นะฮะแต่ว่าไม่ได้มาจากแพ็คนี้เหมือนกันนะแบบเปิดสุ่มจากปกติกันนะครับผมนะโอเคก็สำหรับตัว98บวกนะครับผมนะถึง99บวกเนี่ยก็ถือว่า <laughs> ก็โอเคอยู่แล้วมั้งนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูแพ็คแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะอ่ะโอเคครับถ้าหากว่าดีนะครับผมก็ไปทำตามนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่ดีนะครับผมก็ไม่ต้องเติมนะครับ โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูแพ็คแรกกันเลยครับผมปะจัดไปครับ500 FIFA Point ครับผม <coughs> กลุ่ม A กลุ่ม B ครับอันนี้เราไม่น่าจะต้องแบบว่าลุ้นอะไรมากเนาะเดี๋ยวเราไปลุ้นแพ็ค100ทีเดียวเลยเนาะครับปะเดี๋ยวเราเปิดอันนี้ไปก่อนเลยครับลอง ดวงกันครับ อ้าว walk <laughs> เฮ้ย walk ว่ะมันไม่ใช่70เฮ้ย ใครวะ โอ้โหได้ตัวล่างครับ88 98โอ้ครับตัวสุดท้ายพอดีเลยผมจำได้ครับผม โอ้ไส้ในก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับไส้ในก็ถือโอเคในที่นี้คือเอาไปแลกได้นะครับผม <laughs> เอาไปแลกได้เอาไปแลกได้ครับนี่ครับผมจำมันได้ 98 บวกครับผมโอ้โหเกือบแล้ว ถ้าขึ้นมาเป็นดาโล่เนาะหรือว่าไม่งั้นก็ดุมฟี่นะทุกคนนะโอ้ยนี่คนนี้ก็น่าสนใจครับเดียนะครับผมเอ้ยอ่านว่าอะไรวะเดลหรือเดียนี่แหละนะประมาณนี้นะผมไม่น่าจะใช่เดลนะประมาณนี้เฮ้ย มันได้อยู่นะครับผมนะ 35% นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูแพ็คกันต่อเดี๋ยวเราไปดูแพ็คต่อกันเลยครับผม เนี่ยนะครับผมสำหรับเดี๋ยวขออนุญาตข้ามแป๊บนึงนะนี่ครับ100บวกครับผมก็จะเริ่มจากใครเอ่ยโอ้โห ไอ้นี่ไม่น่าจะมานะขอว่าไม่ใช่มันมานะขอเป็นชอก็ได้นะหรือว่าเป็น กาเลตเบลก็ได้อะขอประมาณนี้หรือไม่งั้นก็สโตนก็ได้นะผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีเฮ้ยตรงนี้เราสามารถใช้เพชรได้เว้ย นี่ครับเดี๋ยวเราใช้ไป125เพชรนะครับผมไปในการเปิดอันนี้ rate ยังเท่าเดิมไหม rate ยังเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมไปลองดูนะผมกดไปครับ125เพชรครับ เฮ้ยแต่เราน่าจะใช้ FIFA Point แต่เราน่าจะใช้ FIFA Point เปิดนะเพราะว่าเพชรจำเป็นมากเลยทุกคนเพชรจำเป็นกับกิจนี้มากๆนะครับผมเพราะว่าในหลายๆกิจเนี่ยใช้เพชรซะส่วนใหญ่เลยนะ ใช้เพชรได้ซะส่วนใหญ่เลยนะครับผม โอเคแพ็คที่2ครับวันนี้ฮะแพ็คที่2ครับไปกดแบบยังไงเดีย <laughs> กดไปเลยแล้วกันนะ ไปครับจังหวะที่มันเด้งขึ้นมาครับ โอ้ ไม่วอล์ก โอ้ ยาวเลยครับผมก็เอาไปแลกครับโอ้ได้คูโบะมา1คนครับแล้วก็โรดิเกรสนะครับที่เราพอจะรู้จักกันบ้างครับ สำหรับแพ็คที่2ครับเจ๊ง <laughs> เจ๊งครับผลประกอบการไม่ดีเลยนะครับผมโอเคครับแพ็คที่3ครับป่ะ500 FIFA Point ครับเอาจริงๆผมคิดว่าถ้าใช้เพชรเปิดเนี่ยมันจะดวงไม่ดีไปแต่ถ้าเราใช้ FIFA Point เปิดอ่ะมันจะดวงดีกว่าป่ะวะ โอ้โหเริ่มเหมือนเดิมอีกแล้วครับ เริ่มที่โรบินสันเหมือนเดิมอีกแล้วครับผมป่ะเห็นชื่อแล้วอยากเดินห้างเลยว่ะ มาครับแพ็คที่3ครับแพ็คสุดท้ายวันนี้เอ้ยไม่ใช่แพ็ครองสุดท้ายวันนี้ครับผมขอชนกัน ผมขอชนกัน7ครั้งแล้วกันนะ มาครับขอแบบแสง7ครั้งนะ ไปครับ2นะครับผม3ครับผม3นะครับโอ้โหมีแสงไหมครับ4ครับผม4แล้วครับ5ครับผมอีก2ทีครับอีก2ทีก็อ่ะ6ครับผมเตรียมตัวรอเปิดครับไปครับผม โอ้โห อะไรวะทำไมแพ็คแรกมันวอล์กวะโอ้ครับไม่เคยดวงดีกับเขาเลย <laughs> สักที <laughs> โอเคครับไป500 FIFA Point คือกดเลยแล้วกันนะ100บวกครับผมก็จะเริ่มจากใครเอ่ยโอ้โห ไอ้นี่ไม่น่าจะมานะขอว่าไม่ใช่มันมานะ อ่ะ ขออีกทีครับ อ่ะไปครับกดเลยครับผม มันต้องวอล์กอยู่แล้วครับ ธงครับโอ้โห โอ้ โอ้ เห็นธงรู้เลยครับ เห็นธงคือรู้เลยครับโอเค ไอ้นี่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  สวยครับสวยโอ้ได้ประเทศเจ้าภาพเลยครับโอ้ทุกคนครับออกข้างล่างหมดเลยฮะสำหรับแพ็คสเต็ปครับประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้าหากนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้ดีกว่านี้นะครับผมก็มาเอทับผมเอาไว้ได้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม <laughs> ประมาณนี้ ผลประกอบการนะก็คือ ค่อนข้างที่จะกลางๆไหมไม่กลางนะไปทางแย่นะผมไปทางแย่นะครับสำหรับผลประกอบการวันนี้นะครับผม ก็นะครับฝากร้านด้วยนะครับสำหรับร้านเติมFIFA Point นะครับผมนกก็เชิญที่ร้าน Inback ได้เลยนะครับทุกคนนะ วันนี้ผมก็ไม่ขอไปพาดพิงเขานะครับว่าเป็นเพราะว่าเติมมาจากร้านเขาหรืออะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าก็ไปสามารถเติมกันได้นะครับทุกคนต้องดวงดีกว่าผมอยู่แล้วนะครับผมอ่ะโอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวันนี้นะฮะแล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เปิดได้ดีกว่าผมนะครับก็มาคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมเต็มที่เลยนะทุกคนนะประมาณนี้ครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากว่าผมผิดพลาดประการใดนะครับผมนะก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับเจ๋ง <laughs> เอ้ยเราเล่นสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไป
เฮ้ย เอ็ง นั่นแหละ เอ็งดูคลิปข้าจนจบเลยเหรอวะ แล้วทำไมเอ็งไม่กด Subscribe เอาไว้ล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าไง แล้วก็อย่าลืมนะ อย่ากด skip ข้ามโฆษณาล่ะ มันจะได้เป็นรายได้ให้ข้าไง เข้าใจปะฝากไว้ด้วยล่ะ เข้าใจไหม